เหรอ
ไอ้เรียกไอ้ออสนี่ไม่ไม่ใช่ผู้ใหญ่แล้ว
ผม ผมอยากเชิญมาช่องผมอยู่เหมือนกันอยากแบบเอ้ยให้คุยกันดีๆเผื่อมันจบกันได้อะไรมันคาใจกันตรงไหนยังไง
เชิญเลย ไม่มีการเคลียร์ได้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดให้มาเถียงกันในมาดิมึงมามึงมา มึงมา
คือไม่ไม่ไม่มี feel แบบเอ้ยมาคุยกันรักกันกันหนุงกันหนิงกันคือคุยกันได้นะเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้เหรอ
เธอเขาไปนั่งไลฟ์กับคุณพุทธเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำ I love you ให้ฉันเธอเคยเห็นฉันรู้
ฮะ
คุณเคยเห็นไหมเขาไปนั่งไลฟ์กับคุณพุทธเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำมือ I love you ให้ฉันเขาเจอฉันที่ศาล
เหรอ
ไอออสเนี่ย
แล้วความจริงคือคือจริงไหม
เออ ความจริงคือทำจริงแต่ฉันเนี่ยนั่งอยู่ฝ่ายโจทก์เขามาเป็นพยานเขาเข้าคอกเนี่ยศาลท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ยมาทำ มึงมึงกวนตีนค่ะมึงไม่ได้รักกูค่ะมึงกวนตีน
ช่องช่องผมไม่บินนะ
อุ้ยมึง งอแงค่ะ
เหรอแล้วทำไมเราเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเป็นอยู่ในเนี้ยทำไมเราชอบมีปัญหากับคนดัง
ก็ถามว่าเขามีปัญหากับเราทำไมอะ
ๆเหรอ
คืออย่างนี้ออยนะออยกล้าพูดทุกๆไม่ว่าจะมีปัญหากับใครก็แล้วแต่นะออยไม่เริ่มก่อน ไม่เริ่มก่อนและผ่านการอดทนแล้ว
เขามาสะกิดเราก่อนเหรอทุกคนเขาสะกิดเราก่อนเหรอ
มีเริ่มเริ่มก่อนแน่นอนยังมีคนอีกล้านเป็นล้านคนนะที่ออยไม่มีปัญหาด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าม่านเอาแค่นี้เอาแค่นี้ที่มาเล่าว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมาบอกว่าอาจารย์อ้อยไม่เคยโกรธน้องออยเลยนี่ฟ้องกูเท่าไหร่แจ้งความกูเท่าไหร่มึงไม่โกรธกูเลยค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
อ๋อ เหรอแล้วแล้วเอ่อคนที่เป็นปัญหากับเราจริงๆกับพี่ออยจริงๆมีกี่คน
ณตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าในระบบออยศรีเนี่ยที่เป็นระบบหลักเลยเนี่ยหนึ่งทนายตั้มนะตอนนี้เขาอยู่ในคุกสอง วีระชัยพุทธวงศ์ สามอาจจะมีตามมาภายหลังค่อยว่ากัน
ใครใครอ่ะมีไหมมีแบบเอ้ยคนที่ตามมาคือ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวต้องมีแหละเดี๋ยวว่ากันแต่
ไม่ใช่ มันมันเริ่มมีหรือยังเริ่มส่อลางมายังว่าเป็นใคร
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วแหละต้องมีอยู่แล้วแหละอยู่ดีไม่ว่าดีก็ต้องมีแหละ
ตอนนี้เห็นไปคอมเมนต์กับคุณหมอหมออ้ำใช่ไหม
มี อ๋อคุณหมออ้ำเหรอหมออ้ำเขาเขาเขากับเราเนี่ยไม่ใช่ศัตรูกันหรอกแต่เขาจิกหัวเรียกถึงเราว่ามันก็มึงอ่ะเออจากที่ออยเรียกพี่อ้ำและหมออ้ำตลอดเมื่อเรียกเมื่อจิกหัวกูว่ามันมึงก็มึงอ่ะอืม
เหรอ เอาเหรอ เอาผมนึกว่าทีมเดียวกันกับหมออ้ำไม่ไม่ทีมเดียวกันเหรอ
เออ หมออ้ำอะไร
ก็หมออ้ำที่เป็นข่าวเนี่ย
ฉันจะไปทีมกับเขาได้ไงในเมื่อเขาโพสต์โพสต์จนทำให้คนอื่นเขาเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบคือบางบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเดียวก็คือจะมาบอกปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เขาต้องยอมพูดออกมามันเป็นการรับผิดชอบคุณหมายถึงใครเหมือนกับที่ไอออสโพสต์ออกมาแล้วคนมาเข้าใจผิดออยแล้วมึงไม่พูดมึงบล็อกกูเนี่ยไอออสเหมือนกันเลย
ใจใจเย็นๆพี่ผมคนกลางผมก็เหนื่อยนะ
เรียกใครมาดิเรียกไอออสมาดิ
เอาไม่ใช่เมื่อกี้ผมไปคอมเมนต์ผมเห็นโพสต์อ่ะผมนึกว่าพี่กับกับหมออ้ำอยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อก็เลยนี่เธอฉันไม่มีตรรกะแบบนั้นนะสิ
แล้วแล้วแล้วสรุปว่าเอ่อหมออ้ำกับพี่ไม่อยู่ทีมเดียวกันแล้วหมออ้ำกับอาจารย์ออสอยู่ทีมเดียวกันไหม
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาแซะมาถึงฉันด้วยการเอ่ยชื่อของไอออส เพราะว่าฉันเป็นกรณีกับไอออสเขาไปนั่งปรึกษากันอยู่แล้วขอบคุณค่ะ
เหรอ คิดคิดว่าคิดว่าทีมเดียวกัน
เออ ไปที่ว่า
แล้วแล้วพี่พี่อ่ะไม่ได้ทีมเดียวกันกับอาร์ตเหรอ
เออคือความเห็นเราเนี่ยเป็นไปทางที่เราเห็นด้วยว่าเอ่อทางพี่อาร์ตเนี่ยสิ่งที่เขาควรได้มันควรจะได้มากกว่านี้คือการยอมรับว่าเป็นใคร
อ่า
เขาต้องเขาต้องบอกนะว่าเป็นใครไม่ใช่มาบอกแค่ว่าไม่ใช่เพราะว่าโลกใบนี้ประเทศเนี้ยมันยังมีคนอีกเยอะมากที่เชื่อไปว่าอย่างนั้น
อืมอืม
คุณจะมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วจะมาบอกว่าในเมื่อกูไม่ยอมรับเท่ากับว่ากูจะชนะคดีมันก็ไม่ถูก
อืมอืมอืม
ของเราเนาะ ก็ไม่ได้คือแต่อธิบายออกมาทั้งหมดเนี่ย อธิบายออกมาทั้งหมดเนี่ยคือ เราคุณเข้าใจว่าเป็นใครล่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วคนเข้าใจเหมือนกันหมดดังนั้นแล้วความเสียหายเกิดขึ้น ถูกไหม
เออของของคุณอาร์ตเนี่ยใช้ทนายใช้ใช้พี่เจมส์เนาะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งใช้ทนายอ่ะแล้วรู้จักทนายคนนั้นไหม
ใช่ คนไหนหมายถึงคนไหน
ทนายของของหมออ้ำ
เขานี่ออยยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครคือทนายคนที่ไปลงเลขบัญชีเอ่อเลขคดีดำคดีแดงให้นะหรอ
ไม่รู้วันนี้ไม่รู้เลยไม่ได้สนใจ
ไม่รู้เขาอาจจะใช้ทนายของไอออสก็ได้ไอออสนี่ไม่ใช่ว่าฟ้องมาจะฟ้องอะไรก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันฟ้องมาอยากจะเปิดหมายฟ้องให้ทนายพัฒน์เขาดูจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
ฟ้องอะไรกูเนี่ย
หรอผมผม
อืม
มึงฟ้องกูออยสีมึงส่งให้กูหรอ
เธอ หมิ่นประมาทเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยหมิ่นประมาทแปลว่าอะไรอะใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม
หรอ
หรือเปล่าใช่ไหม ผู้ใดใส่ความผู้เออ
ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง
อืม เนี่ยแหมแหมแหมอยากจะเปิดให้อ่านเนี่ยหมายศาลของออสอยู่บนโต๊ะเนี่ยพอดีเลยสองคดี
หรอแล้วฟ้องกันเหงาหรือเปล่าเหงาเปล่าฟ้องกันเหงาเรียกกันมาเจอหน้าหรือเปล่า
ไม่นับ โอ้มันอาจจะ แต่ทีนี้ออยออยพูดเรื่องนี้ได้ไหมล่ะเรื่องแจ้งความดีกว่าไปแจ้งความที่เชียงรายพูดได้ไหม
ใครไปแจ้งอักษรย่อได้ไหมอย่าอย่าไปพูดตรงนะผมกลัวโดนหมิ่นประมาท
ไอออส ไม่ออสฮะ
ใครเป็นคนแจ้ง
ไม่มี ไอออสไงไอวีรชัยพุทธวงศ์ไงก็ตามใบเอกสารอะ
อ๋อไปแจ้งไปแจ้งพี่ใช่ไหม
แจ้งความที่เชียงราย
เออเพราะ
ไม่รู้แหละเพราะอะไรแต่ออยจะความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ในมุมของเราเนี่ยทนายพัฒน์เป็นทนายน่าจะเข้าใจได้ง่ายว่า ออกหมายเรียกออยเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดหมายเรียกที่หนึ่งนะ
อ๋อที่พี่โวยวายโวยวายไฟลุกท่วมท่วมจอนะ
วันที่ เออ ออกหมายเรียกวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
อ่าหมายแรก
หนึ่งนะ ไม่เคยมายังไม่เคยรู้เลยนะว่ามีหมายเรียกนี้
อ่าหมายสอง
สองมาออกแล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนห่างกันประมาณสิบวัน
โอเค
อืม
ทำไมมันเร็วจังเลย
แล้ว หมายเรียกที่สองวันวันนั้นตำรวจมาส่งบอกมาส่งหมายเรียกหมายเรียกที่สองครับวันที่ห้าเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
อ่าตกใจถามหมายเลขที่หนึ่งเลย
เออเออก็ถามว่าอ้าวแล้วหมายที่หนึ่งล่ะนู่นนั่นนี่อ่ะเขาเปิดเปิดดูเอาก็มามาด้วยกันมาพร้อมกันหนึ่งกับสองมาด้วยกันภายในสิบออกหมายหนึ่งกับหมายสองสิบวันอ่ะพร้อมจะออกหมายจับกูแล้วมั้งนั่นอ่ะ
เหรอแล้วไปมายังอ่ะ
ไม่ยังไม่ไป
ประสาน
ก็ถามโทรหาตำรวจฉันโทรหาตำรวจโดยที่ฉันไม่จำเป็นต้องมีทนายเพราะว่าฉันกูไม่ไหวละ ถามตำรวจว่าพี่จะออกหมายจับแล้วเหรอจ๊ะ อยากจะออกหมายจับกันขนาดนั้นเลยเหรอยังไงรีบเหรอ
ตอบว่าตำรวจตอบว่าไง
เขาบอกเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้รู้ว่าเออจะได้รู้ว่ามีเรื่องมีคดีแล้วมึงหมายแรกกูยังไม่ได้เลยค่ะกูเดี๋ยวกูรู้หมดแหละถ้าเกิดว่ามา ไม่ต้องมารีบออกสิบวันเป็นไปได้เหรอถูกไหมทำได้หรือเปล่าตามหลักของกฎหมาย
อืม พอสมควรปกติมันสิบห้าเนาะ
มันผิด ใช่มันผิดวิสัยแล้วสิบสิบห้าวันหลังจากที่ออยต้องได้รับเซ็นหมายแล้วนะ
ข้อหาอะไรข้อหาอะไร
คุณจะ ฮะ
ข้อหาอะไร
หมิ่นประมาทออยก็ถาม ออยก็ถามพี่ตำรวจเขาไปถามว่าเนี่ยรีบมาออกไอไอออกเนี่ยเราไม่กลัวอยู่แล้วทนายพัฒน์ ไม่ถึงเวลาไปเราก็ไปแต่แต่ออยถามว่า นี่เร่งออกเยอะแยะสองหมายสองอะไรเนี่ยถามว่า
แล้วทำไมมันไปโผล่ที่นู่นน่ะทำไมไปเห็นการกระทำความผิดกันที่นู่น
ว่านั่นนะสิใช้สิทธิสุจริตหรือเปล่าไม่รู้แต่ออยก็ถามกลับไปแหละว่า รีบออกเนี่ยถามว่าแซงประชาชนมากี่คนคะ แต่ไอ้ ไอ้ที่เขา ตุยกันหรือปล้นชิงวิ่งราวเนี่ยนะทำหรือยัง ออกออกได้ไม่ว่าออกออกได้ไม่ว่าแต่ถามว่าแซงมากี่คนอ่ะออกหมายที่หนึ่งเร็วเราไม่ว่าโอเคแล้วแต่แต่หมายที่สองนี่รีบจังเลยอ่ะเพราะอะไรหรอ
อืม สรุปว่าเคสเคสของออยศรีต้องเป๊ะนะต้องจัดเต็มนะผมว่า
ต้องจัดจัดอยู่แล้วบอกเลย
เขาจัดเต็มให้ออยศรีแน่นอน
จัดมาเลยนะอยากจะไปทั่วประเทศก็ได้นะถ้าเขาว่างเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยออย ออยถามว่าทนายพัฒน์สิบวันเนี่ยถ้าออยจะดำเนินการกับตำรวจคิดว่าเขาโดนอะไรไหม อืม
อะไรนะฮะ
ตำรวจตำรวจทำได้ไหมสิบวันทำไม่ได้ตามหลักของกฎหมายคุณทำไม่ได้แน่นอน
โดยโดยหลักแล้วผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ระเบียบนะแต่ปกติมันจะประมาณสิบห้าวันเนาะ
โอ้นี่ยังไม่ถึง รวมกันสิบห้าวันมาถึงสองหมาย
เออ
หมายแรกยังแล้วหมายแรกยังไม่มีการเซ็นรับเลยคุณออกหมายที่สองได้ยังไงคุณรู้ได้ไงว่าเราได้รับแล้ว
เออที่จริงนี่ต้องเกมเกมแล้วออยสีอย่างนี้เนาะต้องมีท่ารวบออยสีนะมันจะต้องได้ฉากนั้นไง
ถ้าออกหมายที่สองได้ไม่ถึงวัน เอออยากจะรวบอยากจะรวบเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เห็นออยสีโดนรวบก็ได้อาจจะเห็นคนอื่นโดนรวบก็ได้นะ
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ ก็อยากจะเห็นหลายๆคน
มี มีมายังว่าใครใครอ่ะ
เอ๊ะมันจะมีคนที่เกือบจะโดนรวบแต่วิ่งหนีนักข่าวบ้างอะไรบ้างก็มีบ้างแหละ
มีใครอ่ะ
ก็น่ะก็นั่นแหละนักข่าวเขาเก็บภาพมาไม่ทันก็เลยไม่รู้ว่าใครแต่คอยวิ่งหนีอยู่ตลอดเจอนักข่าวไม่ได้
มีอักมีอักษรย่อไหม
เอ๊ะ อักษรย่อเหรอเอาว่าเอาว่ายังมันไม่มีภาพวิ่งแล้วกันแต่ว่ามีคนวิ่ง
เออนั่นแหละใคร
ต้องมีภาพก่อนมีหลักฐานมาพร้อมเดี๋ยวพูดหมด ไว้มีหลักฐานพร้อมแต่มีคนวิ่งแล้วกัน
แน่ อักษรย่อไม่ได้เหรอตัวแรกไม่ได้เหรอ
ยืนยันว่ามีคนวิ่ง ไม่ได้
คือตอนแรกมาปั๊บรู้เลย
รู้หมดแหละยิ้มก็พอ
ใครวะ
เห็นไหมคุณยังไม่รู้เลย นั่นแหละทนายดังทนายตั้มมาเหรอ ไม่ก็นั่นแหละเออมี คือคือของเขาเนี่ยให้เขามาไหมล่ะเขามาไหมล่ะเนี่ยเมื่อวานนะเพจอีแฉนะเขาเขาโพสแท็กถึงออยว่าแบบออยสีเพื่อนรักกูอะไรอย่างเงี้ยนะ อีออสเขาก็ไปคอมเมนต์อาจารย์ออสรักทุกคนอืมลูกเพจก็แคปมาแปะฉันก็สลับ account ไปตอบคอมเมนต์ ไปตอบ account ของฉันก็จะชื่อออยสีอะไรไม่รู้อาจารย์ออสบล็อกฉันอะไรยาวๆของฉันไป
อ่า
พอกูตอบคอมเมนต์เท่านั้นแหละมึงบล็อกกูทันทีเลยมึงรักกูอะไรไหนรักไหนรักไงไหนรักนักรักหนาไง เรียกมันมาสิเรียกมันมาสิ
เออ แล้วเจอหน้ากันเนี่ยเจอหน้ากันเนี่ยทักทายกันว่ายังไง
คือนะเจอหน้ากันวันนั้นอ่ะเจอตอนที่เข้ามาในศาลพอพอหันมาอีกทีคือมันกลับไปแล้วเพราะมันมาเป็นพยาน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาติเอาเท้าลูบหน้าค่ะ
ทำไมมันเกลียดอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
ก็เขาทำอะไรอ่ะเขาโพสอะไรคนเข้าใจผิดออยว่าเขาโพสว่ามีโจรตบทรัพย์โดยการที่เขาแจ้งลงบันทึกเอ่อลงพิมพ์เนื้อหาเนี่ยนะลักษณะ มาชี้เหมือนเป็นเราแล้วมีโจรตบทรัพย์มีผู้เสียหายเป็นร้อยคนได้เงินไปส่งสามล้านบาทอะไรของเขาไม่รู้
แล้วเราทำจริงไหม
จนทุกวันนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้วนั่นไหนกูบอกว่าให้มึงเอาผู้เสียหายออกมาเอาออกมาแฉเลยใครคืออีโจรคนนั้น มึงเอาออกมาแฉมึงมีไหมมึงแต่งเรื่องถ้ามึงไม่แต่งเรื่องมึงต้องเอาออกมา
รอคนก็เข้าใจว่าเป็นพี่ออยศรี
มีคนไปคอมเมนต์อยู่แล้วใช่ แล้วออยถามเนี่ยออยถามเนี่ยออยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ง่ายๆแล้วพอออยไปขอหลักฐานเนี่ยออยบอกให้เปิดมาความหมายง่ายๆเลยถ้ามึงตั้งใจโพสที่จะเตือนภัยจริงๆนะมึงต้องเอาหลักฐานออกมาเนื่องจากอะไร